0638 นะครับ
จับรางวัลต่อไปครับ
รางวัลต่อไปเขียนเบอร์ 16 นะโอเคเอาต่อไปเป็นรางวัลที่ 15 เป็นอะไรที่ผู้ใหญ่
เอาของ
พัดลม
เอาพัดลม
เป็นพัดลมนะครับสนับสนุนจา
พัดลมวัดบ้านเสียว จากวัดบ้านเสียว
กวัดบ้านเสียวอ่ะจับมาอีกหนึ่งรางวัลที่ผู้ใหญ่มา
วัดบ้านเสียวให้3 รางวัล
3 รางวัล
จับมา3เลยนะครับท่านผู้ใหญ่ครับ
10 จับมา 3 เลย
จับมา3เลยครับ
13 14 15นะครับ 16 มาเป็น
เอาให้ท่านผู้ใหญ่บ้านหนองไผ่ที่7ครับ
เปิดปฐมฤกษ์รางวัลที่ 16 นะครับนี่มาตรฐานบ่บัดที่นี่มาตรฐานบ่บัดนี้ หางบัตรนะครับจับมา 1 รางวัล
หางบัตรนะครับจับมานะครับ
เงิน300 บาท
เป็นเงิน
ได้แก่
เติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้าแต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจพ่อหัวหน้าวงจึงเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวทีหนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้านเทสเสียงบนเวทีจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใดขอบคุณหลายๆจ้า
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง
จำบ่ได้ก็ยังที่น้องพี่บอกหัวใจออกห้องยืนต้นผ่านไปน้องส่วนยามที่จอดผู้ใดสิคอยเอาใจมาส่งเอาใจน้อยเอาใจน้อยคือพอแต่คนเคยให้ จำบ่ได้เอามือไว้คือบอกเป็นสันจำบ่ได้เอามือไว้คือบอกเป็นสันสายลมลมเบิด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 ไอ้คนสิต้องมาเมื่อเดินหาน้องน้องหาเด็กก็น้องไม่น้อยก็คิดดีก็พอจะตีกันพอจะตีก็ได้ละนะ ไอ้บ่ฮู้ฐานะของเฮามันด้อยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยไม่เคยหักเขาไอ้บ่เคยเอาหาไอ้จะมาไอ้สันจรนางอีแจกเจ้ายิ้มเอาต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 าทอนน้องเขา เอียงนะจ้า เศร้าวันเมื่ออายไปคนเดียวหาน้องอยู่ผู้ใดไปบ่น้องไอ้คือบ่น้องน้ำตาในผู้บ่นั่งขอแค่บ่สู้บอกว่าน้องว่าอย่ารู้ให้รู้ ไป นางลานางลาลิตานางลานางลาลิตาจะว่าไงนางลาลาอย่าได้พาว่าเสียสีสิแก่ตาน้องมาหาใจ แม่นน้องนางอาสิเป็นเพียงอดีตาไปมากันก่อนเพียงเป็นคนน้องไม่อายมาแล้ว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 อายมาตั้งน้องแม่นโอนะใจยังอาทางอีกน้องเสียงลอยลอยลอยมาเสียงเธอตรงใจ ให้เพียงพอ ไปกันต่อแล้วกันจ้า เรียบร้อยแล้วน้องเด้ ใจได้ เดียวนะมือนี้งามหน้า ตาคือทองแม่คงเทวดา ดาวคงเสียมือ คนละ คนมา คนแก่ คำสัญญาบ่มีความหมาย ก็เป็นตายากที่ มาแต่ที่มาคอยตัวโอ้ยใจ คน ไปกันต่อกันจ้า สาว พิเศษ พิเศษคุณแม่นะคะ แดนเซอร์มา